สวัสดีครับก็กลับมาอยู่กับช่อง Mamajo Wiki กันอีกแล้วนะครับทุกคนโดยคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าตัวโกจิต้าสี่กันนะครับ ลิงแดงของเรานะ เออ ก็ต้องขอบอกกันไว้ก่อนนะครับว่าโกจิต้าเนี่ยถ้าเอาไปเล่นเป็นสาย support เนี่ยน่าจะ work กว่านะ เป็น duplicate เนี่ยน่าจะ work กว่าเพราะว่า passive ของมันเนี่ยครับก็คือ อ่า on attack เนี่ยโกจิต้าจะเลือกอะ เลือก tactic แต่ละอันนะครับ ซึ่งแต่ละอันมันจะมีโอกาส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คืออันแรกก็คือ พลังขึ้นเต่าปลอมนะครับ ก็จะทำให้ศัตรูในระยะเนี่ย สิบ วิก็คือจะทำให้โดน damage เนี่ย แรงขึ้นคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็ ไอติดสถานะ dash เนี่ยก็คือ ความเร็วโจมตีของศัตรูเนี่ยมันจะบวกขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือตีช้ากว่าเดิม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบ วิ แล้วก็ <laughs> หัวเราะเยาะนะก็คือจะทำให้ ตัวที่ตีแรงที่สุดเนี่ยในระยะเนี่ยศัตรูนะครับศัตรูที่ตีแรงที่สุดในระยะ มันจะมาตีโกจิต้านะ มันจะเป็นการล่อเป้านั่นแหละ แต่ว่าโกจิต้าเนี่ยจะเป็นอมตะนะ แล้วก็ จะเอาไอ้ damage ที่เข้ามาหาโกจิต้าเนี่ย ไปใส่ศัตรูด้วยนะครับ เป็น เป็นทุกศัตรูในระยะเลยนะ เป็นแบบ เอ โอ อี ไอ้ตรงส่วนนี้เนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปดูนะครับว่ามันเป็น damage ที่ศัตรูโจมตีมาเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเป็น damage ของโกจิต้าที่สะท้อนกลับไปนะ ว่ายึดตามโกจิต้าหรือยึดตาม damage ศัตรูนะ อาจจะต้องลองเอาไปดูใน dungeon กันด้วย แล้วก็ อีก tactic หนึ่งจะเป็น plus energy powerball นะครับ เออ ก็เป็นน่าจะเป็นตอนที่โกจิต้ามันเตะ พลังงานด้านลบที่เชนรอนปล่อยออกมา แล้วเปลี่ยนเป็นด้านบวกไปนะ เออ ก็จะทำให้ อ่า bonus blast อ่ะ มันจะปล่อย มันจะเรียกว่าโยนพลังไป ปิ้ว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 อะลำแสงอะ dealing หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ of current damage ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็บวกไปอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage เราสมมุติแสนแปดแล้วบวกอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ Nullify Elemental Restriction อันนี้น่าจะ ปฏิกิริยาธาตุหรือเปล่าที่มันจะ อ่ะ น่าจะเป็นการแบบว่ายกเลิกปฏิกิริยาธาตุอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ Mastery of the Golden Gate F นะ ก็คือ หลังจากอยู่ใน field สามสิบ วิเนี่ย อ่ะ สมมติ summon โกจิต้ามาแล้ว สามสิบ วิ ก็เพิ่ม ระยะกับ Critical Chance ขึ้นมานะครับ แล้วก็ทุก Attack ของโกจิต้าเนี่ย หลังจาก สามสิบ วิไปนะ ทุกการโจมตีของโกจิต้าจะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ stun ด้วยนะครับ แล้วก็ Big Bang Kamehameha ก็คือ First Attack จะ การโจมตีแรกเนี่ย มันจะ คูณ damage ไปห้าร้อยบวก damage ไป ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอนะครับ ก็เหมือนแบบ เอาไว้ตีบอสเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ทีเนี้ย ดูจาก passive แล้วเนี่ยมันโคตรโคตรตัว support เลยนะครับ support แบบสุดๆๆๆๆๆๆไปเลยนะ เออแต่ ของผมเป็นโซเวเลตก็คือผมกะว่าจะรอแบบ เดี๋ยว drop มาอีกตัว drop โกจิต้ามาอีกตัวแล้วก็ค่อยไปแบบว่า อ่าเรียกว่าอะไรอ่ะเอาไปทำเป็น duplicate เอานะครับ เป็นตัว sup กับตัว damage นะ อันนี้ผมก็จะมาลองเป็นตัว damage ให้ดูก่อนนะครับว่า เออถ้ามีสองตัวเอาตัวหนึ่งไปเล่นเป็น sup ตัวหนึ่งไปเล่นเป็น damage เนี่ยมันดีไหมเพราะว่า มันมีในส่วนที่มันตีบอสแรงขึ้นด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาลองเอาไปลองในบอสอีเวนต์นะครับ ว่ามันแบบ passive อันนั้นมันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวลองดู อ่ะมาครับผมก็ ในส่วนนี้ก็จะให้เป็นอัพโกจิต้าไปก่อนนะ อุ้ย damage นี่ค่อนข้างเอาเรื่องอยู่นะ แต่ค่าอัพน่าจะค่อนข้างแพงนะทุกคน อ่ะ บอสก็ไม่น่าจะตายไปก่อนนะครับ เดี๋ยว หยุดหยุดยั้งการอัพตัวอื่นไว้ก่อนได้ไหม ไม่น่าได้ด้วยนะ เออ มันน่าจะอัพตัวอื่นให้เต็มไปก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยว บอสไม่น่าตายก่อนหรอกมั้งทุกคน เออ เดี๋ยว รอไอเซนอัพเต็มก็น่าจะได้อัพโกจิต้าแล้วนะ ขาย ขายตัวพวกนี้ไปก่อนได้ไหมเนี่ย เอ้ย รอไอเซนอัพเต็มครับ โอเค บอสน่าจะไม่รอดแล้วนะ จังหวะนี้ อ่า เดี๋ยวลองกดเอา autoplay ออกก่อนแล้วกัน ลองเอา autoplay ออกแล้วก็ อ่า ขายไอซงไอเซนอะไรอย่างงี้ไปนะ เหลือแค่ ในส่วนของ อ่านางโมเอาออกด้วยดีกว่า เหลือแค่พุชชี่พอแล้วกัน อ่ะ โยรุอิจิก็ควรจะขายทิ้งไปก่อนนะ ไม่งั้นมันตีบอสตายแน่เลย อ่ะ ขายเร็วไปอีกอือยุบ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  เอ้ย โยรุจิออกไป โอเค บอสเลือดเหลือสองร้อยล้านเอง อ๋อ โยรุจิยังไม่หมด โอเค ก็โกจิต้าของเรานะครับ เดี๋ยวผมลองเซกใหม่ดีกว่าเพื่อความชัวร์ อ่า โกจิต้าของเรานะครับ ability damage อยู่ที่สองล้านสองนะครับ cooldown เจ็ดจุดสาม วิ แล้วก็ damage สี่แสนหนึ่งนะ ไอ้ damage ตั้งต้นเนี่ยอาจจะเยอะมากนะครับ แต่ว่าพออัพอัพเต็มๆเนี่ยมันก็เยอะแหละสองล้านสองแต่มันก็ยังไม่ได้เวอร์อะไรอย่างนั้นนะ เออ แล้วก็ดูนะทุกคนว่า ตัวมันเนี่ยเป็นยังไงนะ อ่ะเนี่ย นี่นะ เดี๋ยวทีนี้เรามาลองดูว่ามันจะแบบ เลือดลดอะไรกันขนาดไหนไหมมีเอาจริงลองในโหมดนี้อาจจะยังไม่ค่อยเห็นชัดนะทุกคน อ่ะผมว่าเดี๋ยวเราไปลองในโหมด dungeon กันดีกว่านะ เออ อ่ะก็ให้ตีตีบอสให้ตายๆไปดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราไปลองในโหมด dungeon กันนะว่า ผมอยากให้ทุกคนเห็นคือไอ้ติด ติดไอ้เรียกว่าอะไรนะไอ้ติดสถานะไอ้นี่ไวเนี่ยมันโอเคอยู่แล้วแหละ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองอันนี้อีกทีแล้วกันทุกคนเอาแบบว่าไม่อัพโกจิต้าโอเคไม่ทันแล้ว เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราไปลองใน dungeon กันดีกว่าทุกคนว่า ใน dungeon เนี่ยมันโอเคไหมนะแล้วเดี๋ยวผมมาลองในโหมดนี้ให้ดูอีกทีว่าถ้าเราไม่อัพแบบว่าไม่อัพโกจิต้าเนี่ยมัน เอามาเล่นเป็น support เนี่ยมันโอเคขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกัน โอ้โอ้โอ้ โหลดช้ามากอ่ะ เดี๋ยวทีนี้ผมลองมาดู ทีมไอ้นี่ดีกว่า ทีมปกติที่ผมใช้ไปลงในส่วนของ dungeon กันนะครับว่า อ่า ว่ามันอ่ะอุตะออกก่อนเลยอันดับแรกเพราะอุตะมันใช้ไม่ได้แล้วนะ ว่าถ้าแบบว่า มัน มันแบบว่ามันเรียกว่าอะไรนะมันไม่ ไม่สามารถที่จะแบบว่า stack ได้แล้วนะครับไอ attack ของอุตะเนี่ยมันไม่สามารถ stack ได้แล้วนะ ก็คือตัวมันก็จะไม่ค่อยได้จำเป็นสำหรับขนาดนั้นนะสำหรับไอโหมดนี้นะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามัน อ่ะไอ ส่วนของไอตัว โกจิต้านะว่ามันแบบ ต่อให้เป็นโซเวเลตเนี่ยมันซับได้ดีขนาดไหนนะแล้วอันนี้มันเป็นโซเวเลตด้วย damage มันก็ย่อมโหดอยู่นะ เออ แต่จริงๆใจจริงอยากจะเอา duplicate มาให้ดูอยู่แหละแต่เดี๋ยวผมรอได้ตัวอื่นก่อนนะก็ จริงๆเพื่อนผมได้โกจิต้ามาค่อนข้างเยอะนะก็ผมว่าจะทำ ทำจัดกิจกรรมแจกโกจิต้าอยู่นะสำหรับ เอฟ ซี ผมนะ ก็ถ้าใคร อยากรอติดตามกิจกรรมแจกโกจิต้าร่างลิงแดงนะทุกคนก็เข้า Discord ใต้คลิปผมไว้ได้นะเข้า Discord ไว้ไปรอเลยนะเดี๋ยวผมจัดการอะไรเสร็จเรียบร้อยว่างเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะมา ทำการแจกโกจิต้าแน่นอนนะครับอ่ะ ในส่วนนี้เดี๋ยวเราอ่าเดี๋ยวผมว่าเกียร์ผมน่าจะยังใส่ไม่ครบนะ ไอตัวนี้ อ่าเกียร์ไม่ได้ใส่เลย มาเลยครับใส่เกียร์ก่อนนะเพื่อความปลอดภัย ไม่งั้นเราจะแย่นะทุกคนไปลงแบบไม่มีเกียร์ เออมึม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  อ่ายืมพุชชี่มาก่อนแล้วกัน ยืมยืมหน่อยยืมหน่อย แล้วก็ เอส ดี ตัวมันโล่งโจ้งแท้ละแม่คุณ อ่ะ เอาเอ่มอ่ะถังมา ในส่วนของ เอส ดี ใส่ ผมก็ลืมๆไปบ้างแล้วนะ ว่าผมใส่ ใส่อะไรไปบ้างนะทุกคน แต่พยายามจะใส่ให้มันเหมือนเดิมที่สุด พยายามจะรื้อฟื้นอยู่นะ อ่ะ ไอ้สองตัวนี้ผมไม่น่าจะใส่ในทีมนะ ถ้าจำไม่ผิด เอา อ่ะ บัตรควีนเอามา อ่ะ สำหรับไอในคลิปอะไรอย่างงี้ผมก็จะไม่ ไม่ได้มาใส่ของทำบั๊กใส่โซโชว์นะทุกคน เพราะว่า อ่า ตัวเดี๋ยวโดนแก้นะ เออ ถ้าใครอยากรู้วิธีทำบั๊กก็เอาไว้เดี๋ยวบอกกันใต้คอมเมนต์อะไรอย่างงี้ไปนะครับ เออ ผมจะ ไม่เอามาโชว์ ไม่เรียกว่าอะไรอะ เวลาผมเล่นทำคลิปใน YouTube อย่างเงี้ย ผมจะไม่โชว์ ไม่โชว์บั๊กนะ เพราะว่ามันเดี๋ยวโดนแก้ อ่ะ เอาของจากเซลล์มา อันนี้ อ่า อ่ะ โจลูโน่ อันนี้ อ่า พุชชี่มาก่อนก็ได้ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน เราลองไปดูใน dungeon ดีกว่าทุกคน ว่าหมวด Hell ชั้นที่หก สี่ร้อยหกสิบแปด อ่ะ ไหวไหม ถ้ามีโกจิต้าไป อ่ะ เดี๋ยวเรามาลอง ลองดูก่อนนะว่าเราตั้งอัพตัวอะไรไว้บ้าง อ่ะ ไอเดไอเซนไป ประมาณนี้นะ โกจิต้าเราไม่ต้องอัพนะครับทุกคน เพราะว่าเราเอามาเล่นในด่านนี้เนี่ย เอามาเล่นในสถานะ support นะ เอามาให้มันล่อ damage ไป ให้มันสะท้อน damage ให้มันมีอมตะ ให้มันอะไรไปก็ว่าไปนะของมันนะ ให้มันติดสถานงสถานะอะไรก็ว่าไป อ่ะ โอ้ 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 อาจจะยังไม่ค่อยได้เห็นอะไรชัดเท่าไหร่นะสำหรับโกจิต้า อ่ะ ยังไงจังหวะนี้ ปึ๊บ ผมว่าในส่วนของโกจิต้าเนี่ย อาจจะต้องปั้นมาเป็นตีไวนะทุกคน เออ ตีไวให้ tactic มันออกนะ ก็เดี๋ยวตอน อันนี้น่าจะเห็นไม่ชัดอะเดี๋ยวตอนผม ผมได้โกจิต้าออกมาอีกตัวเนี่ย เดี๋ยวผมเอามาทำ duplicate ให้ดูแล้วกันนะทุกคน เพราะว่า ในส่วนของตัว reroll ของผมเนี่ย ตอนนี้ก็ค่อนข้างเหลือน้อยแล้วนะทุกคน เออ ค่อนข้างเหลือน้อยมากแล้วนะ ตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นตัว support นะ ก็เลยทำโซเวเลตมาก่อนแล้ว ก็ค่อนข้างที่จะ ประมาท <laughs> อ่ะ ไม่เป็นไร ยังไงผม อย่างที่ผมบอกนะว่า ผมจะเอา duplicate มาอีกตัวเลยก็ได้ แต่ผมรอดีกว่าครับ รอ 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 เดี๋ยวผมเล่นเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ ไอ้ด่านบอทอีเวนต์นะ เพราะผมจะเอาโซด้วยนะ เดี๋ยวเราได้มาอีกตัว เดี๋ยวผมค่อยทำ duplicate ให้ดูนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกนะทุกคนว่า ผมจะทำกิจกรรมแจกโกจิต้านะ เออ ไม่มีอะไรยาก แค่เข้าไปใน Discord ผม แล้วก็ไปรออยู่อย่างนั้นแหละ เดี๋ยวผมว่างเมื่อไหร่ เดี๋ยวผม ทำบอททำอะไรมา แล้วเดี๋ยวสุ่ม สุ่มแจกโกจิต้านะ กี่ตัวก็ว่าไปนะครับ ตอนนี้ที่มีสต็อกสต็อกไว้น่าจะมีสองตัว มั้งนะครับ อ่า ที่แจกได้นะ แล้วก็ เดี๋ยวมีได้เพิ่มมาอีกนะ ก็ รอติดตามกันนะครับ ใน Discord ของผมนะ ถ้าใครอยากได้โกจิต้า แต่ลง ไม่มีตัวลงเป็นผู้เล่นใหม่อะไรอย่างนี้ หรือลงไม่ผ่าน อ่า ลงจบช้า หรือลงไม่ drop สักทีก็ ไปรอดูในนั้นนะครับ เผื่อได้ อ่ะ ไม่ได้เห็นชัดอะไรมากนะ อยากให้เห็นชัดกว่านี้ อาจจะต้องเอาไปเล่นเป็น support นะครับ อ่ะ ก็ อย่างที่ผมบอกนะว่ามันต้องเอาไปปั้นตีไว แล้วก็เอาไปปั้น duplicate นะ เดี๋ยวถ้าผมทำ duplicate มาแล้ว เดี๋ยวผมเอามารีวิวให้ดูอีกทีนะครับ ว่ามันเห็นชัดขนาดไหน สำหรับคลิปนี้ผมก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าชอบกดไลค์ ชอบกดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้ามีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมเอามาแชร์กันอีกครับ วันนี้ตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ